ออมนั่งอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
เดี๋ยวก็เป็นข่าวนะ
ข่าวอะไรอ่ะ
เพราะว่าคุณคนนี้คืออยู่ใกล้ผู้หญิงคนไหนเป็นข่าวหมดนะตอนเนี้ย
เออ ถูกต้อง
เฮ้ยกลัวแล้วเฮ้ยกลัวแล้ว
คุณอยู่ไม่ได้แล้วนะอ๋อลืมไปออมหญิงเป็นผู้ชาย
อ๋อ
เออ
เพราะงั้นก็คือรอด
โล่งอกไปหน่อย
ออมหญิงเป็นกระเทย
อืม
เดี๋ยวฟาโรห์ก็เป็นนะ
อืมเขาเราเป็นข่าวนะ
จริงๆอ่ะจริงๆฟ้าเป็นผู้หญิงนะอันนี้กลัวมากเลยว่าจะเป็นข่าวกับน้องหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้คือน้องอยู่ใกล้ใครเป็นข่าวหมด
ใช่ใช่
ถูกต้อง
ใช่
มีอยู่คนเดียวที่ไม่เป็นข่าว
ล่าสุดน้องอยู่ใกล้คุณยายตัวเองก็เป็นข่าวแล้วก็คืองงมากว่าเป็นผู้หญิงก็คือเป็นข่าวได้หมดเลยนะคะ
งงมาก เศร้าเลย
งงมาก
อุ้ยณเดชน์น่ารักมาก่อนระวัง
ซึ่งงงจริงๆงงจริงๆเรียกได้ว่า
จริงเหรอ ไม่ยูต้องเข้าใจว่ายูเป็นคนที่เคมีสาธารณะเว้ยเข้าใจความหมายนี้ไหมเคมีสาธารณะคือคนที่เวลาอยู่ใกล้ใครปุ๊บแบบมันรู้สึกถึงความแบบเอ๊ะอะไรหรือเปล่า
เอ้ย
อืม
อืม
เพราะงั้นแล้วว่าคุณน่ะต้องหาวิธีการลดเคมีในร่างกายตัวเอง
ถูกต้องเราเป็นคนฮอตไง
เช่นทำยังไง
เช่นการกินรอยัลเจลลี่จะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันฮะ
นั่นคือการกิน
เฮ้ยโฆษณาให้เขา
ถั่ว
ถั่วต้ม
ทำไมแต่ต้ม
ถั่วต้มอัน 1 เม็ด
แบบพี่กินถั่วต้มแล้วเราจะลดความฮอตลงอ่ะลอง
ใช่
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าเพิ่มความ
กินดู
คือล่าสุดพีคมากเลยรู้ป่ะ
ยังไงคุณ
มันเป็นสิ่งที่ผมมองว่า
ไม่เห็นนะฉันเลยเคยไปหน่อย
คือที่ผ่านมาเราพยายามหลับตาแล้วก็ปล่อยผ่านไปได้
อืม
อืม
อ่า
จนมีครั้งหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยมันเกินไปละ
อืม
ซึ่งคือลูกค้า แล้วเป็นลูกค้าใหม่ที่
ออน
มีครอบครัวแล้ว
เอาเหรออ๋อ
มีลูกแล้วโพสต์รูปลูกลง
อ่า
IG ใดๆเขามาถ่ายรูปกับ
เออ
มัน
เรา
เออ
เคมีสาธารณะขนาดนั้น
ลงงานปุ๊บ
เออ
เลยเหรอวะ
ลูกค้าเขาก็มาพูดแซวๆเล่นๆว่าเนี่ยพี่จะโดนแฟนคลับเราไอ้นี่แล้วผมก็แบบเฮ้ย
เออ อืม
เฮ้ยใจเย็น
เออ
เขามีลูก
เออ
แล้ว
ครอบครัว
เออ
การถ่ายรูปคู่กันน่ะ
แล้ว
เป็นได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เพราะบริสุทธิ์ใจคุณเอาจริงๆว่าเดี๋ยว เลย
อืม
รู้สึกไงบ้างตอนที่รู้สึกว่ามันจะจบแล้วมันจะถ่ายเสร็จแล้ว
ทุกคนจะได้ดูแล้ว
อืม
ใจหาย
อืม
เพราะว่าต้องพูดเลยว่าอันนี้มันสนุกมาก
อืม
สนุกมาก
จริง
คือผมอะมานั่งคิดดูแล้วมันให้ feel ไอ้นี้เลยนะ feel เนื้อคู่ประตูถัดไป
อ่
ใช่ไหมใช่ไหม
พูด
า
ใช่ไหม
ซิทคอมเหรอเป็น
เออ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 ซิทคอม
ใช่ไหม
ไม่ใช่คือด้วยความที่อ่ะในยุคนั้นที่เราดูใช่
จังหวะอะไรเงี้ย
อืม
ป่ะเรารู้สึกว่าเขาเป็นเพื่อนกันจริงๆ
อืม
เออใช่
แล้วพอวันที่มันหายไปอ่ะมันเคว้งแล้วพอตัดภาพมาที่เราอ่ะเราแม่งก็คือเพื่อนกันจริงๆ
จริง
อืม
ที่แบบมารวมกันอะไรเงี้ยแล้วทุกอย่างมันดูจริงไปหมดเลยแบบโอ้โหอ่ะในชีวิตจริงแล้วเป็นเพื่อนกันในนั้นแม่งก็เพื่อน
ๆใช่ ใช่ ใช่
แล้วพอถึงจุดที่มันต้องจบ
อืม
แล้วมันก็แอบใจหาย
จะบอกว่าวันนี้มันมีน้องคนหนึ่งแท็กมาแล้วเขาเขียน
อืม
quote หนึ่งมาซึ่งรู้สึกว่าพออ่านแค่ประโยคเนี้ย มันใจหายจริงๆอ่ะเขาบอกว่า
เป็นโค้ชส่วนลดเหรอหรืออะไร
ถึงใช่
ใช่
พี่อย่างขอโทษนะคะขอพูดคำหยาบได้แรงสุดทั้งหมด
ไม่ได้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 
คำว่าอะไรอะคะ อ๋อไม่ได้ใช่ไหมคะอยากพูดคำหยาบเยอะมากเลยค่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
คือจะบอกว่าหลายๆคนเนี่ยพิมพ์มาเป็นความในใจว่าแบบเจอกันตั้งแต่วันแรกนู่นนี่นั่นใช่ไหมแบบเยอะมากแต่อันนี้เป็นประโยคสั้นๆง่ายๆที่บอกว่า
อืม
ถึงเวลาต้องส่งพวกคุณกลับสู่ตัวละครแล้วใช่ไหม หมายถึงว่าถึง
กับสู่นิยายอย่างเงี้ยเหรอ
เราอะกลับสู่นิยายอะคือเหมือนเราอะ เป็นนิยายที่ออกมามีชีวิตได้อยู่ช่วงหนึ่งแล้วพอเราถ่ายเสร็จปุ๊บเขารู้สึกว่าถึงเราต้องกลับให้คู่กลับมาเป็นตัวอักษรเหมือนเดิมแล้วอะ
อือฮึ
อืม
ฟารู้สึกว่าแบบแต่ในมุมของฟาจะบอกว่าเราไม่ได้หายไปไหน
อืม
เพราะตราบใดที่คุณคิดถึงอยากให้มันเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์อะพี่
ถูก
ถ้ารู้สึกว่าคุณอยากเข้าสู่โลกเวทมนต์เมื่อไหร่ก็แค่กลับมาดูพวกเราเพราะงั้นแล้วเช่นเดียวกันคือถ้าคุณอยากให้เราเป็นตัวหนังสือที่มีชีวิตอีกเมื่อไหร่ก็แค่กลับมาย้อนดูแต่เป็นเพราะตอนนี้มันยังไม่ฉายนั่นเอง
อ่ะใช่ อืม ถูกต้อง
อืม
เนาะแต่มันรู้สึกแบบนิดนึง
แต่หยินก็ยังไม่ตอบเลยนะว่ารู้สึกไงอ๋อตอบไปแล้ว
เอาไปแล้ว
เย็นบอกกันนะไม่เอาสินแป๊บนึงนะ
อ่ะออมสินละออมสินความรู้สึกยังไง
โฟกัสเพื่อนบ้างไหม ต้อง
มือ
ออมสิน
ให้กูด่าถึงขนาดไหน
ออมสินกินแต่ถั่วไงนั่งถั่วเต็มเลยเนี่ย
หรือว่า อ่ะออมสินเป็นไงบ้างความรู้สึก
ก็ใจหายเนี่ยตื่นขึ้นมายังหวิววิวเลยว่ามันแบบ เนาะมันหลาย
ที่มันวิวเพราะมันเผลอไปหลับตรงหน้าต่าง
อ่า
เออใช่
มันตื่นมาตรงระเบียงมันก็วิววิวว่าพี่มันสูง
คือจริงๆมันเดินละเมอไปก็เลยแบบเออหวิวอะไรอย่างงี้
อ่ะ
เห็นปะล่ะเห็นปะล่ะ
อืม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  ไม่พูดละ <laughs> ก็ไม่พูดละ
นั่นแหละ
คือเมื่อเช้าไม่อยากตื่นจริงคือไม่ใช่ว่าอะไรอะคือรู้สึกว่าพอตื่นมาเสร็จปุ๊บพอเราใช้ชีวิตในวันเนี้ยพอหมด
อืม
อืม
ปุ๊บมันเหมือนหมดคิวมันหมดแล้ว
มันหมดแล้วอ่ะ
อืม
คือมันหมดแล้วว่าที่จะได้มาออกกองกัน
เออมันก็
มัน
อะไรอย่างเงี้ย
ยังไงนะ
ใจหายอ่ะ
มันใจหาย
คนอะไรอย่างเงี้ย
ถามความรู้สึกดีกว่าอยากมากองทุกวันไหมอย่างตัวหยิ่นเองเป็นพระเอก
จริงๆนะ ผมอะอยากมาทุกวันเพราะว่ามันเป็นกองที่สนุกจริงๆอะ
อืม
อืมใช่
เราถ่ายมาหลายเรื่องหลายๆ production อะไรเงี้ย
อืม
อืม
ผมรู้สึกว่ากองเนี้ยผมยกให้แบบขึ้นที่หนึ่งเลย
อ่ะเห็นไหมล่ะ
เพราะว่า
อืมเห็นไหมล่ะ
เห็นไหมล่ะ
มันสนุกอะมันแบบทุกคนไปด้วยกันหมดเลยมันไม่ใช่ว่าแบบเอยอะไอคนนี้ทำหน้าที่นี้แล้วก็จบ
อืม
เออใช่
คนนี้เขาทำหน้าที่จริงแต่เขามี
ไม่ใช่อยู่ใครอยู่มัน
ปฏิสัมพันธ์กับเราแบบแม่งเป็นเพื่อนอะไม่ว่าจะ
ตลอด
ใช่
เป็นแบบทีมงานอะไรเงี้ยโอ้แบบสนุกมาก
แล้วยิ่งแบบเหมือนช่วงพักกองอะถ้าสมมติเราอยู่กองอื่นเนี่ยคือต่างคนต่างหนีไปนอนไปหลับไปอะไรกันใช่ป่ะแต่อันเนี้ยพักกองอะก็มานั่งเล่นตลกนั่งคุยคือมีคอนเทนต์ในแต่ละวันซึ่งล่าสุดวันที่คอนเทนต์โรงพยาบาลอะ
อืม ถูก
อ่า
อ่ะอย่างเล็กกาแฟไม่มีคิว
ไม่จะบอกว่าขนาดไฟพี่เล็กไม่มีคิวแบบเนี้ยเราก็ไปกองนะเพราะเรา
ไม่มีคิว
อืม
รู้สึกว่า มันคือครอบครัว
มันเหมือนมาเล่น
ใช่มันเหมือนแบบเออมาเล่นอะไรอย่างงี้
ไปแล้วอยากไปเล่นไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายไปเล่นตลกเรื่องรายการวันนี้ที่รอคอยนะคะส่วนหยิ่นก็คือคำตกเก้าอี้ไปเลยนะคะหนึ่ง
ต้องรอดู
พี่
ต้องรอดูในช่องของป๊อปปี้เหรอ
คำว่าตกเก้าอี้คือตกเก้าอี้จริง
โอ้โหไม่รู้ว่าฉายเมื่อไหร่
ขำมากเลยเหรอ
ๆนางตกเก้าอี้เลยจริงๆ
ขำมาก รอชมผลงานคุณภาพครั้งนี้นะครับเป็นกำลังใจให้นักแสดงทุกคนด้วยแล้วก็ทำตัวน่ารักกับทุกท่านด้วยนะครับ
เก๋ขอบคุณมากค่ะไปแล้วเดี๋ยวรอเจอกันใน
ไลฟ์หน้า
คอนเทนต์ต่อไป
อีก 5 นาทีเหรอ
คอนเทนต์ต่อไป
อีก5 นาทีจะ
5 นาที
ไม่ใช่
อีก5 นาทีคอน
มาไลฟ์แล้ว
ล้อเล่นล้อเล่น
เทนต์มาแล้ว
เรื่องที่มาอะไรเงี้ย
คอนเทนต์ต่อไปดีกว่า
อ่ะ เราจะจบกันด้วยภาพกีฬามันๆนะคะ ป่ะบ๊ายบายดูกีฬามันๆกันค่ะ
แล้วแกเป็นอันเนี้ยคนดู30,000
แล้วคน